เฮ้ยเราก็ทำอาหารไทยอร่อยเหมือนกันนะชมตัวเองก็มีว่ะ โอ้ยอยากได้ข้าวอ่ะไปซื้อข้าวได้ไหมจ้าง5 บาทซื้อข้าวให้หน่อยแหมเรากินแต่เนื้อ เฮ้ยโหรีวิวเป็นบล็อกเกอร์เลย สวัสดีครับผมกอฟฟี่เพลินพุงครับวันนี้ผมจะมาทำแกงคั่วเห็ดเผาะกันครับผมแต่ใส่เนื้อวากิว A5 มาด้วยมันก็เลยเกิดเป็นเมนูแกงคั่วเห็ดเผาะเนื้อวากิว A5 ชื่อยาวไปเลยลดให้เหลือแกงคั่วเห็ดเผาะวากิว A5 ครับผมตัดเนื้อออกไปไม่แตกต่างเลย <laughs> เรามาดูวัตถุดิบกันดีกว่าว่ามีอะไรกันบ้างครับผมอย่างแรกเลยครับผมนี่มันคือเห็ดเผาะหรือเห็ดเผาะ ปีแล้วผมเคยทำไปเป็นการผัดใส่เนื้อวากิวเหมือนกันแต่รอบนี้ผมจะทำแกงคั่วผมแต่อันนี้มันคือเห็ดเผาะจากภูเงินครับผม ตำบลแม่ปิมจังหวัดพะเยาครับผมเขาบอกว่าเป็นเห็ดเผาะที่อร่อยที่สุดในบรรดาจังหวัดของภาคเหนือและเขาซื้อขายกันอยู่กิโลกรัมละประมาณ700ถึง 1,200 ครับผมซึ่งโคตรแพงเลยดูมันจะมีสีขาวนะปกติเห็ดเผาะมันจะเป็นสีดำๆปีที่แล้วผมเคยทำสีดำคนก็บอกอุ้ยเนี้ยไม่อร่อยต้องสีขาวนี่เลยผมไปหามาแล้วคือมันจะเป็นเห็ดที่ฝนตกครั้งแรกในหน้าร้อนเนี่ยปุ๊บเห็ดมันจะขึ้นเนี่ยล็อตแรกเนี่ยมันจะอร่อยมากๆดูให้ดูข้างในอันนี้ผมยังไม่ได้ต้ม อุ้ยโอ้โหบีบทะเละเลยแรงไปหน่อยครับผมคือข้างในมันจะมีเนื้อขาวๆมีความกรอบแล้วก็มีความนุ่มเป็นเห็ดเผาะที่ดีที่สุดในประเทศอ่ะพูดกันง่ายๆแล้วก็ราคาสูงมากๆถ้าไปซื้อตามคนขายเลยแบบคนที่เขาไปเก็บในป่าก็น่าจะถูกหน่อยอ่ะ
เขาขายบนตึกใช่ป่ะราคาสูง
เอาเห็ดป่าเลยอ่ะโอเควัตถุดิบต่อไปครับผมเป็นเนื้อวากิว A5 ครับผมเราใช้แค่นี้แหละแค่นี้ก็เกือบ500แล้ววัตถุดิบทรงคุณค่า2อย่างมาดูรวมกันยังไงก็อร่อยครับผม แล้วก็เครื่องพริกแกงอันนี้ผมให้แม่ผมตำครับผมเป็นเครื่องพริกแกงทำแกงคั่ว แล้วก็อันนี้ใบชะอมแล้วก็ใบชะพูฮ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 ู อย่างสุดท้ายเป็นกะทิชาวเกาะครับผม เข้าได้นะสปอนเซอร์ถ้าสนใจกุ้งกิ้งกุ้งกิ้งมาเรามาเรื่องอะไรดีกว่าอย่างแรกเลยต้องทำการต้มเห็ดเผาะให้เขาสุกก่อนครับต้มไม่ต้องนานมากเดี๋ยวมันจะเสียความกรอบไปตั้งน้ำให้เดือดแล้วก็ต้มครับจริงๆต้องต้มใส่น้ำเกลือแต่ผมลืมหยิบเกลือมาไม่เป็นไรมาเรามาทำการต้มเห็ดกันเถอะทำหมดไหมทำครึ่งเดียวไหมใส่ลงไป นี่เราจะต้มสักประมาณ 3-5 นาทีพอครับผมเอาให้เขาพอสุกก่อนเพราะเดี๋ยวเราก็ต้องต้มต้องคั่วเขา โอเคครับผมเราต้มเสร็จแล้วหูยแค่นี้ก็อร่อยแล้วอ่ะพูดเลยแบบ
หอมมากเลย
กินกับน้ำพริกอ่ะ
อันนี้คือกินได้เลยใช่ไหมพี่
กินได้เลยนี่คือทีเด็ดที่สุดแล้ว
ของในเมืองเหนือเหรอ
เห็ดต้นปีจริงๆไม่ใช่เมืองเหนือนะอีสานก็มีเพียงแต่ว่าภาคเหนือมันจะขึ้นชื่อมันจะออกเยอะทางภาคเหนือทางโซนที่อากาศเย็นนะผมนี่คือของป่านะเพราะมันเลี้ยงไม่ได้
อ้าวพี่ก๊อฟเดี๋ยวก็ขึ้นศาลอีกหรอก
ขึ้นทรงขึ้นศาลอะไรล่ะอันนี้เขากินปกติแพงด้วยหายากครับผม
หายากด้วยเหรอ
ไออย่างไอเห็ดอันเนี้ยของอำเภอภูเงินเนี่ยมันจะมีแค่ปีละครั้งคือแบบโผล่แบบนิดเดียวไม่เยอะมากแบบได้คนนึงประมาณแบบ10 โลแล้วก็คือจบอะไรอย่างเงี้ย
คือเขาก็รอเลยใช่ไหมรอตูก็
ใช่คือจริงๆอ่ะมันขึ้นหลายที่หลายจังหวัดเพียงแต่ว่าเห็ดชุดเนี้ยที่มันมาแรกๆเนี่ยมันจะขึ้นน้อยแล้วก็อร่อยกว่าเห็ดธรรมดา2 เท่าเอาให้หมดนี้ครับผมปึ๊บ นี่แหละโอ้โห ขอชิมหน่อยได้ไหม สวรรค์จริงมา ขั้นตอนต่อไปเราจะทำการผัดพริกแกงครับผมกับกะทิพูดเลยว่าเตรียมไอเลยห้องพ็อปแล้วจะมีแต่กลิ่นพริกแกงครับผมใส่ลงไป ทำแบบเจ้มจนเจ้มจนเปิดไฟเบาๆก่อนตอนนี้คั่วพริกให้หอมๆก่อนผมเชื่อว่าประมาณ 50% ไม่มีใครรู้ระหว่างหัวกะทิกับหางกะทิคืออะไรเท่รู้ป่ะ
ไม่รู้ครับ
ก๊อฟรู้ป่ะไม่รู้ครับ รู้นี่หัวหมายความว่าเป็นกะทิที่นึกภาพออกเอามะพร้าวมาคั้นน้ำแรกเนี่ยมันจะข้นๆเลยเนี่ยคือหัวแล้วถ้าคั้นน้ำสองเนี่ยมันจะอ่อนลงมันจะจืดเจือจางลงเนี่ยคือหางกะทิมันเป็นที่มาของหัวกับหางเว้ยเพราะฉะนั้นในกล่องเนี้ยมีทั้งหัวทั้งหางอยู่ด้วยกันผัดให้พริกแกงให้หอมๆครับผม อุ้ยแต่กลิ่นไม่ดุเท่าพริกนะไม่ดุเท่าพริกแบบพริกล้วนๆอ่ะเราทำการใส่กะทิลงไปตอนนี้เดี๋ยวผมขอกะปริมาณทุกอย่างก่อนนะ ผมขอกะปริมาณทุกอย่างก่อนนะครึ่งกล่องครับผม โอเคครับผมพอเราใส่กะทิเนี่ยแล้วก็ทำการเคี่ยวจนกว่าตัวเนื้อกะทิจะแตกมันมันจะมีความแบบเขาเรียกอะไรมันจะแบบแตกๆออกมาอธิบายไงดีวะดูว่ามันแตกมันหรือยังวิธีการทำให้กะทิแตกมันเราต้องค่อยๆใช้ไฟอ่อนครับอย่าใช้ไฟแรงมันจะมีความข้นขึ้นใช่ไหมพี่เปียว
หอมมาก
ผมไม่ได้ใส่หอมเลย เราทำการเคี่ยวอีกหน่อยผมว่าอีกหน่อยน่าจะได้มันจะเริ่มแบบเริ่มมันๆนะกะทิแตกมันใช่ไหมจริงๆแล้วอาหารไทยทำยากมันต้องมีความละเอียดอ่อนคล้ายๆการทำขนมอาหารไทยไม่งั้นโดนเชฟป้อมดุนะครับผมเตือนแล้วนะ ฮะประมาณนี้ประมาณนี้ เดือดปุดๆเลยเราไม่ได้ทำน้ำเยอะนะเราทำแบบว่าแกงคั่วแบบข้นๆเลยนะโอเคครับผมตอนนี้ผมทำการแบ่งใบชะพูกับใบชะอมเก็บไว้แล้วเราจะทำการใส่เห็ดลงไป กะทิไปอีกรอบนึงครับผมรอบนี้เป็นนับว่าเป็นหางกะทิแล้วกันแล้วหลังจากนี้เราจะเคี่ยวให้มันออกนัวๆข้นๆอีกรอบนึงแล้วจะเติมผักเติมเนื้อลงไปคือจบแล้วกินได้แล้วอ่ะในระหว่างนี้เนื้อ A5 ของเราเนี่ยมันอาจจะใหญ่ไปเราจะต้องหั่นมาสักนิดสักหน่อยนะเอาสักครึ่งแล้วกัน เนื้อมันมีความมันและความแบบกลิ่นมันแรงมากผมเชื่อว่าคนที่ดูอยู่ก็มีสายเนื้อค่อนข้างเยอะนะ
เนื้อแบบไหน
เฮ้ยจะกินหรือจะดูดใช่ไหมไม่ได้ไม่ได้เป็นของผิดกฎหมายครับโอเค ผมว่าน่าจะได้ที่อุ้ยเราทำข้นมากเลยดูดิข้นแบบพริกแกงแบบยังข้นอยู่อ่ะก่อนอื่นผมขอหั่นใบชะพูก่อน ประมาณนี้เราอย่าใส่ผักเยอะนะเราไม่ใช่มนุษย์กินผัก ชะอม ใช่ อ่ะใส่เนื้อลงไปทีเด็ดเลยจริงๆเวลาเขาแกงเขาไม่ได้ใส่เนื้ออะไรนะแต่เราจะใส่ โอ้ยแกงคั่วหอย
อ๋อพี่เอาขึ้นเลย
เดี๋ยวดิแล้วก็ไม่ต้องดิบขนาดนั้นโอเคเรียบร้อยครับผมแกงคั่วเห็ดเผาะใส่เนื้อวากิว
จะได้เนื้อ
A5 เรียบร้อยครับผมนี่เป็นไงโหยพูดเลยว่าข้นครักข้นครักต้องมีข้าวจานนี้พูดเลยว่าเราต้องเก็บเอาไปกินกับข้าวถ้าคิดเป็นมูลค่านี่จานนี้แพงมากเลยนะถ้วยนี้เป็นพันเลยนะเพราะเห็ดนี่ก็แบบกิโลละเกือบพันเนื้อเนี่ยก็กิโลนึงก็ประมาณ 4,000 อันนี้ขีดเดียวเนื้อขีดครึ่งขอลองชิมเบิ่งกันนะแต่กล้องอยากกินไหม
อยาก
โหแบบไม่มีแบบโอ๊ยไม่เป็นไรพี่ไม่มีเลยเหรอ
ไม่มี
โห เป็นเนื้อวากิว A5 รวมกับเห็ดเผาะแรกของปีครับผม เฮ้ยเราก็ทำอาหารไทยอร่อยเหมือนกันนะชมตัวเองก็มีว่ะคือเห็ดเผาะอ่อนนี่มันอร่อยจริงๆมันมีเนื้อข้างในอ่ะแล้วมันก็กรอบเว้ยข้างนอกกรอบข้างในนุ่มที่สุดแล้ว ฟังเสียง โอ้โห อร่อยอ่ะคือเอาตรงๆผมก็ไม่ได้มีโอกาสกินเห็ดเผาะอ่อนอย่างนี้นะเพราะว่าบางทีรู้สึกว่ามันแพงอ่ะเราต้องไปแย่งชิงไม่ใช่ว่ามีเงินแล้วซื้อได้นะเพราะว่าของมันจะไม่ค่อยมีเราต้องไปแย่งชิงคนอื่นเพื่อไปซื้อกับคนที่เขามาเก็บแล้วมาขายตามตลาดในต่างจังหวัดในจังหวัดพะเยาอย่างเงี้ย อันนี้เนื้อเบลอเลยโอ้ยอยากได้ข้าวอ่ะไปซื้อข้าวได้ไหมจ้าง5 บาทซื้อข้าวให้หน่อย ฝีมือทำอาหารไทยมาแล้วก็ขอเชิญมาลองชิมเห็ดเผาะมา
ซ้าย ช้อนนะครับทุกคน
ไม่มีช้อนให้เอิร์ธเลย
อ้าวเร็วดิ
อันนี้ให้เอิร์ธไหม
โหกินเนื้อก่อนเลยนะ อร่อย
อร่อยจริงผมก็จะกินสีดำๆอ่ะไม่เคยกินสีนี้เห็ดอ่ะ
จริงเหรอ
นี่นุ่ม
เคยกินป่ะเห็ดเผาะเอามานี่เอามาลงกันอันนี้เป็นเห็ดเผาะเทพต้นหัวฝนแรกอ่ะพูดอะไรวะเป็นเห็ดเผาะที่ออกมาครั้งแรกมันจะอร่อยมากแล้วมันจะโคตรแพงจะเป็นเห็ดอ่อน
อร่อย
วางช้อนดีๆ
มันจะเป็นเห็ดที่มีความกรอบนอกนุ่มในและรสชาติมันอร่อยมาก
ปกติมันจะไม่กรอบๆแบบ
มันจะแข็งๆอะไรใช่ไหม
เผ็ดอะ
เห็ดนะเนี่ยพี่ก๊อฟ
เราใส่พริกแกงรุนแรงไงเราเน้นแบบเน้นแกงคั่วมันต้องกินกับข้าวไงคือแกงคั่วเขาไม่เอามากินเล่นอย่างนี้ถูกป่ะ แต่เนี้ยคือเราทำข้นเราต้องกินกับข้าวแหมเรากินแต่เนื้อ เฮ้ยโหรีวิวเป็นบล็อกเกอร์เลยอ่ะถ้าใครชอบคลิปแนวนี้ก็อย่าลืมกด subscribe เป็นกำลังใจให้เพลินพุงครับผมใครชอบอะไรก็ลองคอมเมนต์ดูอยากให้ผมทำเมนูอะไรเมนูบ้านๆพื้นๆอย่างเมนูนี้ก็มาจากทางภาคเหนือเลยส่งตรงมาจากคนเหนือแต๊ๆเลยสำหรับวันนี้เราให้ทางทีมงานกินก่อนเดี๋ยวเราไปซื้อข้าวมานะ สำหรับวันนี้พวกผมไปก่อนนะผมสวัสดีราตรีสวัสดิ์ไม่ใช่ตาย
สวัสดีครับ
นี่เนื้อ
อร่อยมาก
A5 นะเนี่ย
จริงเหรอ
ไอแมนไอเกณฑ์ซัดแต่เนื้อเนี่ยนี่เอาวากิว A5 ใส่มาเลยนะเนี่ยทีเด็ด99เลยอ่ะ
โอ
ไม่รู้ว่าจะเลือกกินเนื้อหรือจะเลือกกินเห็ดอ่ะตอนนี้เพราะมัน
้
ได้
อร่อยอร่อยเหมือนกัน
อืมเนื้ออร่อยมาก
พรีเมียมบอกเลย
พรีเมียมจริงแกงคั่วเห็ดเผาะ
ไม่เชื่อหรอก
ใส่เนื้อ A5
ไหนไหนเนื้อ A5
ไอแมนไอเกียงกินหมดแล้วพี่เปียวบังพี่บังกล้องนี่
น้อง ไม่ใช่ก็กินไม่ใช่ผมคนเดียวนี่ทุกคน
พี่เบียร์พี่ด้านนู้นพี่เบียร์
กินแต่เห็ด
เห็ดอะไรเมื่อกี้เห็นเนื้ออยู่
ไหน
เพิ่งได้ตักหนึ่ง
นี่เหรอนี่เจอเนื้อแล้วใช่ไหมนี่เนื้อป่ะเนี่ย
ใช่เนื้อ A5 อร่อยมากพี่เปียว
นี่เนื้อพี่เหรอพี่เปียว
เห็ดนี่ก็แพงแพงเหมือนกันกิโลเราเป็นพันเลยเป็นเห็ดเผาะที่มาแบบเห็ดอ่อน เป็นไงพี่เปียว
เยี่ยมเครื่องแกงข้นมาก
เราต้องกินกับข้าวแต่ตอนนี้ไม่เหลือให้กินกับข้าวแล้วอร่อยมากเลย
Very good.
เนื้อ A5 มันคือ the best of God อ่ะ
very good very good
มีข้าวไหมอ่ะ
หมดแล้วก่อนเอ้ยหมดแล้วปอน
เฮ้ยนี่อะไรกระถินเหรอเอ้ย
ชะอม
ชะอมผมไม่ค่อยชอบเลยเว้ยพี่ก๊อฟ
ชอบเห็ดเหรอ
ไม่ให้ไอ้เนี่ย
ชะอมไม่ใช่ชะอม
มาถึง
กระถิน ไม่ใช่กระถินชะอม
ถูกแล้ว
แห่